สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยกะมาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คืออะไรหรือคุณตาวิถีไทย ทำไมมันกองระเนระนาดแบบนี้ เพิ่นว่า <laughs> นี่คือสาวน้อยปะแป้ง เป็นต้นไม้มงคลโบราณนะ โบราณคนสมัยตะเก่าตะกี้นี่ ถ้าหากว่าบ่มีต้นสาวน้อยปะแป้ง ถือว่าเชยนะ อันนี้เป็นคนสมัยตะเก่าตะกี้ แต่สมัยนี้ก็เริ่มอยากหดหายไปนั่นแหละ เพราะว่าคนนี่ก็สิเริ่มเป็นชุมชนคนเมืองมากขึ้นเนาะ ต้นไม้ใบหญ้าอะไรต่างๆ นี่ก็สิเริ่มสิหายไป บางประเภทบางชนิดนี่ก็เริ่มสูญพันธุ์นะ เอา แม่นไผที่ยังอนุรักษ์ต้นไม้ไทยๆ โดยเฉพาะสาวน้อยปะแป้งนี่ก็ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถางครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นคล้าอีกสายพันธุ์หนึ่งที่มีความสวยไม่แพ้ต้นคล้าสายพันธุ์อื่นๆ นี่คือต้นคล้าอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่คือคล้าเสน่ห์นางพิมพ์ ใบของลาวนี่ มีลายแทรกๆ ขึ้นเนาะ เพราะว่ามันมีความเป็นมงคลอยู่ในนี้ เห็นไหมนี่ ลายสีขาวนี้นะ นางพิมพ์ เป็นต้นคล้าที่เอาไปปลูกแล้ว บอกเสริมเสน่ห์ เมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครหลง เพิ่นว่า <laughs> โอ้ เสียงหยังท่านผู้ชม น่าสิเป็นเสียงงูกินเขียดหรือกินกบทางพุ้นเนาะ พุ้น อยู่ทาง เห็นบ่ น่าจะเป็นงูกินเขียด หรือว่ากบ กบตัวใหญ่ๆ หั้นนะ มันจั่งดังมาฮอดนี่เนาะ ธรรมดาอยู่ในป่าเขามันก็สิมีงูมีหยังวันเถาะไป เอา มาเว้าเรื่องเฮาต่อ เสน่ห์นางพิมพ์ถือเป็นต้นไม้มงคลที่มีความสวยงาม เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทย เป็นนะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย เป็นของฝากของที่ระลึกก็ยังได้นะ นี่ คุณครูเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนก็ยังได้ เสน่ห์นางพิมพ์นี่นะ สวย เอา แม่นไผยังบ่มีก็ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถางครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย นี่เช้าๆ วันนี้ก็พามาชมอโกนิมาอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีความสวยสดงดงาม ไม่แพ้อโกนิมาสายพันธุ์อื่นๆ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย ตามที่คุณตาวิถีไทยได้เข้าไปเบิ่งอยู่ในอินเทอร์เน็ตใน Google นี่ ตัวนี้มันสิเป็นคทาเงินคทาทองเนาะ เห็นบ่ บางคนก็บอกว่า นี่คือต้นอะไรล่ะ คุณตาวิถีไทยเอ้ยนะ มันแล้วแต่คนจะเรียกไปตามพื้นถิ่น เพราะว่าอโกนิมานี่มันมีหลากหลายสายพันธุ์นะ บางคนก็เรียกไปแบบนั้น บางคนก็เรียกไปแบบนี้ เอา ต้นนี้ถือว่าเป็นต้นไม้มงคลแหละ บ่ว่าสิเป็นคทาเงินคทาทอง หรืออโกนิมาสายพันธุ์อะไรก็แล้วแต่นะ ล้วนแล้วก็ถือว่าเป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ เป็นของฝากได้ไหม ได้ เป็นของฝากของที่ระลึก ก็ดีนักแล อโกนิมาคทาเงินคทาทองครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าๆ นี้คุณตาวิถีไทยก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไทย นี่ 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 นี่คือสับปะรดสี ท่านผู้ชมเอ้ย ดูเบิ่งนู่นนี่ ใบของเขานี่นะ เป็นดอกก็สวย เป็นใบก็สวย สับปะรดสีนี้ที่เห็นกันส่วนใหญ่ก็สิเป็นพวกสำนักงานเนาะ หน่วยงานต่างๆ นี่มักสิเอาไปปลูก เพราะมันเป็นไม้ดอกไม้ประดับ ไม้สวยงามนะ ออกดอกออกมาเป็นพุ่ม ก็มีหลากหลายสีสัน มีหลากหลายชนิด มีหลากหลายดอกนะ ไอ้พวกไอ้นี่ ไอ้พวกไอ้ต้นสับปะรดสีนี่นะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมคุณตาวิถีไทย เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยนะ สับปะรดสีนี่ ปลูกไว้ที่ไหนก็จะคายออกซิเจนออกมาทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆ นั้นรู้สึกสดชื่น เห็นบ่ เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหม ได้ เอาไปจำหน่ายได้ไหม ได้นะ <laughs> โอ้ ประโยชน์หลายอย่างเนาะ คุณตาวิถีไทย ใช่นะ ประโยชน์หลายอย่าง เอ้า แม่นไผที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถาง สับปะรดสีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทอีกเช่นเคย เช้าๆ วันนี้คุณตาก็พามาชมต้นไม้มงคลอีกสายพันธุ์หนึ่ง ที่มีสีสันสวยสดงดงาม ไม่แพ้ต้นไม้อื่นๆ นี่คือต้นอะไรหรือคุณตาวิถีไท นี่คือแสงเงินแสงทองนะ หลายๆ คนบอกว่าคุณตา แสงเงินแสงทองนี่ใบของเขาสวย เห็นไหมนี่ เป็นสีแถบสีแดงนะ อันนี้พวกนี้บ่จำเป็นต้องมีดอก พวกนี้แค่ใบนี่ก็สวยงามแล้วนะ แค่ใบก็สวยงามแล้ว เป็นต้นไม้ประดับสวยงาม บ้านพักโฮมสเตย์ โรงแรมระดับ 5 ดาวนะ หรือว่าสปา นี่มักสิมีต้นแสงเงินแสงทองอันนี้อยู่ เพราะมันสวย เวลาคนเบิ่งมันก็สะดุดตา งาม เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยไหมคุณตาวิถีไท ใช่นะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วย และเป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ คุณครูเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียน วันนี้ครูจะพาพวกเธอวาดและระบายสี หยิบกระดาษดินสอขึ้นมา เอาไปเป็นของฝากของที่ระลึกได้ไหม ได้นะ สวยงามและก็เป็นที่ประทับใจของคนที่ได้รับด้วย นี่สวยงาม สวยงาม เอ้า แม่นไผที่ยังบ่มีก็ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถางครับ ท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทอีกเช่นเคย เช้าๆ วันนี้คุณตาก็พามาชมไม้ด่างนะท่านผู้ชมเอ้ย นี่คือไม้ด่างอะไรหรือ มันเป็นต้นพลับพลึงด่าง มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ ใบของเขานี่จะมีความด่างอยู่ด้านข้างเนาะ นี่เป็นปลายดาบขึ้นมา เห็นไหมนี่ ทุกใบจะเป็นแบบนี้ บางใบนี่ก็จะเป็นแบบขาวเกือบทั้งใบเลยนะ ขาวเกือบทั้งใบเลย อันนี้ต้นเล็กมัน อันนี้ต้นเล็ก นี่ต้นเล็ก พลับพลึงด่างจัดเป็นต้นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงาม ตามโรงแรมระดับ 5 ดาว บ้านพักโฮมสเตย์นี่ มักสิมีต้นพลับพลึงด่าง อันนี้ปลูกไว้นะ สวยงาม สวยงามนักแล คุณครูเอาไปบูรณาการกับการเรียนการสอนในห้องเรียนได้ไหม ได้นะ ให้นักเรียนได้วาด ได้ระบายสี ได้สัมผัสกับต้นไม้จริงๆ บางที่บางแห่งนี่สิบ่มีละ ต้นพลับพลึงนี่นะ โดยเฉพาะพลับพลึงด่างนี่สิบ่ค่อยมีแล้วนะ แม่นไผที่ยังบ่มี ไปหามาปลูกจักหนึ่งกระถางก็ดีนักแลเนาะท่านผู้ชม สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าๆ วันนี้คุณตาก็พามาชมต้นไม้ด่างอีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชม นี่คือต้นอะไรหรือ นี่คือต้นกวนอิมด่าง เห็นไหมนี่ ใบของเขานี่เป็นสีด่างๆ โดยเฉพาะด้านหลังนี่แฮ่งชัดเจนเนาะ ด่างทั้งด้านหลังและก็ด้านหน้า ต้นกวนอิมด่าง เวลาเฮาไปสำนักงานต่างๆ เวลาที่เฮาไปโรงแรมระดับ 5 ดาว บ้านพักโฮมสเตย์นี่ มักสิเห็นต้นไม้ด่างตัวนี้ยืนตระหง่านสูงเด่นเป็นสง่า เพราะนี่คือต้นกวนอิมเนาะ เพราะต้นกวนอิมนี่นอกจากจะเป็นไม้มงคลแล้ว ยังเป็นไม้ประดับสวยงาม ไม้ฟอกอากาศ ไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ หลายๆ คนบอกว่า โอ้ ต้นกวนอิมด่างนี้สวย อยากได้มาปลูก อ้าว เอามาปลูกได้เลยครับท่านผู้ชม